สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ใกล้ๆสี่ทุ่ม ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ช่องโชคดีดอน ยูทูบ ครับแจ้งให้ทราบสี่ข่าวสำคัญสำหรับพี่น้องอสม ดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับประชาสัมพันธ์ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ นับตั้งแต่วันที่สามตุลาคมหกหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันและไปข้างหน้าด้วย เขาประชาสัมพันธ์เรื่องเปลี่ยนแปลงวิธีรับสมัครสมาชิก คนที่เป็นอสมที่จะสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครรับทราบไว้ สมาคมจะรับรองผู้ที่สมัครใหม่เป็นสมาชิกสมาคม เฉพาะผู้ที่ หนึ่ง สมัครในระบบออนไลน์แล้ว สอง อัปโหลดเอกสารตามที่กำหนดลงในระบบออนไลน์ครบถ้วนและเอกสารถูกต้อง สาม ใบสมัครตัวจริงที่มีลายเซ็นผู้สมัครและเซ็นรับรองโดยเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะครับ ต้องมาถึงสมาคม ต้องครบทั้งสามข้อสมาคมจึงจะนำรายชื่อให้กรรมการรับรองตามรอบการประชุม และขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอสมส่งเอกสารมาถึงสมาคมไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดของทุกเดือน จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน อันนี้จริงๆแล้วเขา เขาไม่ได้ทำแจ้งมายังพี่น้องอสมนะครับสมาคม เขาแจ้งยังไป เขาแจ้งไปยัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดที่มีเจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบงานด้านอสมนั่นแหละ ที่เขาประสานงานกันกับสมาคม เจ้าหน้าที่อยู่จังหวัดสสจอยู่หนึ่งคนนี่จะเป็นผู้ที่รู้เรื่อง สมาคมมากที่สุด เขาเรียกว่าเป็น เป็นผู้รับผิดชอบงานของจังหวัดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ผู้รับผิดชอบงานของจังหวัดแจ้งไปยังผู้รับผิดชอบงานของอำเภอ และรพสตทุกแห่งให้ทราบก็คือ การที่เขาการที่สมาคมฌกสอสมเนี่ยเขาจะรับรองผู้สมัครใหม่รายใดเป็นสมาชิกนี่ จะต้องมีครบทั้งสามข้อดังนี้ก็คือ สมัครในระบบออนไลน์ สมัครในระบบออนไลน์เนี่ยหมายถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นผู้ บันทึกข้อมูลลงในระบบลงในระบบออนไลน์ให้นะครับพี่น้องอสมที่จะสมัครก็เตรียมเฉพาะเอกสารไป นะครับก็คือใบรับรองแพทย์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้สมัครสำเนาทะเบียนบ้านผู้สมัคร บัญชีธนาคารที่จะให้หัก นะครับ แล้วก็เอกสารผู้ รับผลประโยชน์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาธนาคารผู้รับผลประโยชน์ทำนองนี้นะครับ ก็เตรียมไปให้เจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่เขาเขาจะคีย์ข้อมูลลงไปในระบบออนไลน์ให้แล้วเสร็จก่อนอันที่หนึ่ง อันที่สอง เจ้าหน้าที่เขาก็จะอัปโหลดระบบอัปโหลดเอกสารขึ้นไปในระบบก็มีใบรับรองแพทย์ทำนองนี้นะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทำนองนี้ บัญชีธนาคารที่ให้หักอะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนหนังสือ ยินยอมให้หักก็ต้องอัปโหลดไปทำนองนี้แล้วก็หนังสือยินยอมที่จะให้หักเงินจากบัญชีตัวจริงก็ไปส่งธนาคาร ก็ พอเจ้าที่เขาบันทึกลงในระบบแล้ว เอกสารที่สำคัญเขาก็ต้องถ่ายรูปเอาแล้วก็อัปโหลด ไปในระบบเว็บไซต์ฌกส อสมไปให้ สมาคมนะครับสองอย่างแล้วนะครับที่ต้องทำสามใบสมัครตัวจริงที่ปริ้นออกมา จากระบบพอเจ้าหน้าที่เขา พอเจ้าหน้าที่เขาบันทึกข้อมูลไปในระบบเขาก็ต้องปริ้นออกมาจากระบบใบสมัครปริ้นออกมาจากระบบคอมพิวเตอร์ โดย ผู้สมัครไม่ต้องเขียนอะไรเลยลงชื่ออย่างเดียวลงชื่อผู้สมัครแล้วลงชื่อกำกับ ผู้รับผลประโยชน์ทำนองนี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้เป็นผู้ปริ้นออกมาให้นี่ก็ลงชื่อรับรองให้ เขาก็จะ แล้วทีนี้ เจ้าที่นี่ก็จะรวบรวมใบสมัคร ที่พี่น้องสมัครนี่ พร้อมด้วยเอกสารฉบับจริงเอกสารประกอบฉบับจริงนี่ส่งไปสมาคมให้ถึงสมาคมไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดของทุกเดือน พอ เอกสารไปถึงไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดของทุกเดือนต้นเดือนถัดไปเขาก็รับรองเอาเข้าที่ประชุมรับรองเป็นสมาชิกนะครับ แต่ถ้าเอกสาร ใบสมัครฉบับจริงพร้อมด้วยเอกสารประกอบทั้งหมดส่งไปถึงสมาคมช้ากว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนนั้น เขาก็จะเอาไป รับรองในเดือนถัดไป เพราะ ถ้าเอกสารไปถึงสมาคมช่วงวันที่ยี่สิบแปดของเดือนใดจนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้าเขาจะเอาไปเข้าที่ประชุมเดือนถัดไปคือเขาตัดรอบการส่งใบสมัครถึงสมาคมไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนถ้า ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ ต้นเดือนหน้าเอาเข้าที่ประชุมรับรองเป็น สมาชิกต่อไปครับอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์วิธีการรับสมาชิกของสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสิบเจ็ดนะครับรับเฉพาะอสมนะครับอสมท่านใดที่ยังไม่สมัครติดต่อคุณหมอของท่านนะครับส่วนคู่สมรสยังไม่มี วี่แววว่าจะ กำหนดวันรับสมัครอีกครั้ง ตอนนี้เรื่องการ รับสมัครคู่สมรส ยังงดไว้ก่อนนะครับยังไม่มี การกำหนดว่าจะเปิดรับสมัครอีกเมื่อไหร่ ก็มีหลายคนถามมาก็แจ้งให้ทราบครับว่ายังไม่มีกำหนดนะครับส่วนคู่สมรสส่วนอสมสมัครได้ตลอดเวลาไปติดต่อคุณหมอของท่านเลยนะครับเตรียมเอกสารให้ ถ้าท่านไม่ทราบว่าจะเอาเอกสารอะไรไปถามคุณหมอท่านก่อน นะครับพอไปถามคุณหมอท่านแล้วก็ไปเตรียมเอกสารมาให้ครบเราไปหาคุณหมอเขาก็จะทำให้ตามที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่เล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ครับ เรื่องที่สองครับ มีท่านผู้ชมถามบ่อยว่าทำไมสมาคมถึงไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ ยอดเต็มครั้งเดียวไปเลย ก็คือ สมมติว่า สมาชิกเสียชีวิต แล้วส่งเอกสารคำขอรับเงินไปยังสมาคมฌกสอสมเนี่ยเอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ ทำไมไม่จ่ายครั้งเดียวจบไปเลยว่าจะได้เท่าไหร่ได้กี่แสนนะครับ ก็มีคนถามบ่อย อันนี้สมาคมสมาคมเขาเคยตอบท่านผู้ชมไปแล้วนะครับและตอบเจ้าหน้าที่ของจังหวัด แต่ละจังหวัดได้รับทราบ เจ้าหน้าที่ที่ ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่ประสานงานกับสมาคมนะครับให้ได้รับทราบเพื่อไปแจ้งข่าวนี้ยังรพสตทุกแห่งให้รับทราบด้วยกันนะครับ อันนี้เขาตอบ เจ้าหน้าที่ประจำจังหวัดแต่ละแห่งตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองห้าหกหก เราเอามาอ่านให้ฟังครับดังนี้ครับ เหตุที่ไม่ได้จ่ายยอดเต็มเพียงครั้งเดียวแล้วก็จบเลย เพราะข้อที่หนึ่ง สมาคมไม่ได้หักเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า เหมือนสมาคมทั่วไป แต่จะหัก เมื่อทราบยอดสมาชิกเสียชีวิตที่เอกสารครบถ้วน ต้องจ่ายเงินในเดือนนั้น และจ่ายสมาชิก และจ่ายสมาชิกตามเงินที่หักได้ สอง มีสมาชิกที่หักไม่ได้ในแต่ละเดือนจำนวนหลายหมื่นคน อันนี้เขายกตัวอย่างเดือนสิงหาปีหกหกนะครับอันนี้เขาตอบ ทางจังหวัดนานแล้ว สิ้นเดือนสิงหาคมหกหกครับสาเหตุส่วนใหญ่เงินในบัญชีไม่พอหักร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บัญชีมีปัญหาร้อยละ สามจุดแปดสาม กลุ่มนี้สมาคมจะติดตามหัก ยอดนี้อีกจะติดตามหัก ติดต่อกันทุกเดือนสักสามเดือนติดต่อกันหักได้เท่าไหร่ก็จะเอามาจ่ายครั้งที่สองให้กับสมาชิกต่อไป ในส่วนที่เหลือ สาม ถ้ายังหักสมาชิกไม่ได้อีกสมาคมก็จะติดตามหักไปจนกว่าคนที่หักไม่ได้จะถูกคัดชื่อออกจากสมาชิก เงินที่ได้จ่ายเป็นครั้งที่สาม เงินที่ได้จ่ายเป็นครั้งที่สาม คัดชื่อออกแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง คนลาออก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนคัดชื่อออกแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง คนลาออก หนึ่งสี่สองสาม คน นี่ก็เป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้ ทายาทผู้เสียชีวิตนี่ไม่ได้รับเงินยอดเดียวครั้งเดียวไม่ได้ไม่รับไม่ได้รับเงินเต็มยอดเดียวครั้งเดียวก็เพราะว่า เขาไม่ได้หักล่วงหน้าข้อที่หนึ่ง สมาคมอื่นๆนี่เขาจะเก็บเงินไว้เป็นปีล่วงหน้าเลย คือคือสมาคมอื่นๆเขาประมาณการว่าจะมาจะมีสมาชิกเสียชีวิตประมาณเท่าไหร่เก็บเงินไว้ล่วงหน้าเลย ทีนี้พอสมาชิกเสียชีวิตเขาก็จ่ายได้จ่ายไปก่อนได้เลย เสร็จแล้วถ้าหากว่า เสียชีวิตมากกว่า ที่สมาคมประมาณไว้เขาก็เรียกเก็บเพิ่มจากสมาชิกนะครับอันนี้สมาคมอื่นเป็นอย่างนั้นแต่สมาคมฌกสอสมนี่ ต้องให้ทายาทผู้เสียชีวิตส่งเรื่องเข้ามาก่อนในแต่ละเดือนก็สรุปออกมาว่า มีกี่ราย และจะหักจากสมาชิกกี่บาทแล้วไปหัก หักได้เท่าไหร่จึงจ่าย จึงเป็นเหตุให้ไม่ได้รับครั้งเดียวเพราะเวลาจ่ายมาเนี่ย เวลาไปหักกันมีสมาชิกหักไม่ได้แต่ละเดือนหลายหมื่นคนข้อที่สองนะครับข้อที่สามนี่ก็ เขาจะตามหักสมาชิกที่จะหักไม่ได้อีก พอหักได้อีกก็จะจ่ายอีกครั้งที่สองต่อไป จ่ายครั้งที่สามต่อไปทีนี้ถ้าหากว่ามีสมาชิกที่ค้างจ่ายในในงวดนั้น ลาออกบ้าง หรือพ้นสภาพบ้างส่วนที่สมาชิกลาออกส่วนที่สมาชิกพ้นสภาพไปแต่ยังหักไม่ได้ส่วนนี้ก็จะทำให้ทายาทได้รับไม่ครบในงวดนั้นนะครับ นี่เป็นเหตุให้ ทำไมจึงไม่จ่ายครั้งเดียวเพราะต้องตามเก็บจากสมาชิกได้ก่อนจึงโอนจึงจ่ายนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่สามครับ สมาชิกพ้นสภาพในเดือนพฤษภาคมเขาเรียกว่าชุดที่หนึ่งทับหกเจ็ด นะครับถ้าท่านใดมีอยู่เก้าร้อยยี่สิบสามคนนะครับ ถ้าท่านใดได้รับหนังสือว่าท่านพ้นสภาพในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าท่านประสงค์อยากจะเป็นสมาชิกต่อ ให้นำเงินเข้าบัญชีธกสของตนเองที่ให้สมาคมหักนั่นแหละครับ จำนวน สองพันห้าร้อย บาทนะครับโดยเอาเข้าสมาเอาเข้าบัญชี ของตนเองที่จะให้สมาคมหักนั้นไม่เกินวันที่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดและแนบเอกสารหลักฐานการ ฝากเงินเข้าบัญชีตนเองและไปแจ้งคุณหมอของท่านให้คุณหมอของท่านแจ้งไปยังสมาคมโดยการส่งไลน์ไปสมาคมว่าสมาชิกชื่อนี้ พ้นสภาพแล้วแต่ได้เอาเงินเข้า บัญชีธนาคารตนเองแล้ว สองพันห้าร้อย บาทเพื่อจะให้หักวันที่สิบสี่มิถุนายนโดยเอาเงินเข้าไม่เกินสิบสามมิถุนายนแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะไลน์ไปสมาคมให้ทราบ พอถึงวันที่สิบสี่ สมาคมเขาก็จะหักจากบัญชีธกสของท่าน ถ้าหักได้จะทำการคืนสภาพเป็นสมาชิกภายในสิบห้าวัน ก็จะเป็นสมาชิกต่อไป แต่ถ้าวันที่สิบสี่มิถุนายนหักไม่ได้ ก็จะพ้นสภาพการเป็นสมาชิกไปเลยและไม่สามารถคืนสภาพเป็นสมาชิกได้ได้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ได้รับหนังสือว่าตัวเองพ้นสภาพในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ให้เอาเงินเข้า สองพันห้าร้อย บาทไม่เกินสิบสามมิถุนายนแล้วไปแจ้งคุณหมอด้วยเอาไปฝากเงินนั้น ไปแจ้งคุณหมอคุณหมอจะไลน์ไปสมาคมให้ว่า มีใครบ้างที่ อยากจะเป็นสมาชิกต่อและได้ฝากเงินเข้าสมาคมแล้วเข้าบัญชีธกสที่ให้หักแล้ว คุณหมอก็จะ พิมพ์รายชื่อ และ แจ้งหลักฐานการฝากเงินเข้าบัญชีไปยังสมาคมทราบต่อไป สมาคมก็จะมอบหมายให้ธกสหักวันที่สิบสี่มิถุนายนถ้าวันที่สิบสี่มิถุนายนหักได้ก็จะคืนสภาพให้ครับเป็นสมาชิกต่อถ้าวันที่สิบสี่ หักไม่ได้ก็ พ้นสภาพ นะครับ ต่อไปครับเรื่องที่สี่ครับ เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องที่สมาคมฌกสอสมแจ้งไปยังทุกจังหวัดนะครับ ว่าการประชุมรอบ การประชุมรอบรับรองเดือนมิถุนายนนี่ เขาจะขยับเข้ามาประชุมไวเดือนนี้คือจะประชุมวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นเขาแจ้งไปยังทุกจังหวัดให้ ถ้ามี สมาชิกสมัครใหม่ก็คืออสมสมัครใหม่นี่ เขาเร่งรัดให้ ทุกจังหวัดดำเนินการ ส่งใบสมัครตัวจริง มาถึงสมาคม ภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เพราะว่าจะเอาเข้าที่ประชุมไวเดือนนี้ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดก็จะรับรองเป็นเป็นสมาชิกนะครับจริงๆแล้วเขาก็ตัดยอดวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ นะครับ คือใครใครสมัครแล้วลงในระบบออนไลน์แล้วเจ้าที่รพสตอัปโหลดให้แล้วนะครับอัปโหลดข้อมูลให้แล้ว แล้วก็ต้องส่ง ส่งเอกสารใบสมัครจริงพร้อมด้วยเอกสารประกอบนี่ ก็ต้องส่งมาถึงสมาคมไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกินวันที่ยี่สิบเจ็ดเขาก็เอาไปรับรองเดือนต่อไป นะครับ ซึ่งเดือนนี้จริงๆแล้วเขาจะไปรับรองในต้นเดือนมิถุนายนไม่เป็นสมาชิกแต่ว่าเดือน สมาคมจะไม่ประชุมเดือนมิถุนายน ช่วงต้นเดือนเขาขยับมาประชุมวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนเพราะฉะนั้นจะได้ถูกรับรองเป็นสมาชิกไวกว่า แต่ละเดือนนะครับ แล้วก็จะหักเงินวันที่สิบสี่มิถุนายนค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีนะครับ อันนี้แจ้งให้พี่น้องอสมทราบด้วยนะครับ ให้ทราบรับรู้เรื่องไปเฉยหรอกว่าสมาคมกับจังหวัดเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็อีกเรื่อง ในกรณีมีสมาชิกเสียชีวิต ทายาท ก็ต้องไปแจ้ง เรื่อง เพื่อขอรับเงิน สงเคราะห์จากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยซึ่งสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยก็แจ้งไปยังทุกจังหวัดให้ทราบว่าเดือนนี้ ต้องส่งเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ และเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องให้ครบ ถ้าเอกสารครบแล้วส่งมาถึงสมาคมภายในไม่เกินยี่สิบแปดพฤษภาคมนี่ เขาจะเอาเข้าที่ประชุมวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาหากเงินสมาชิกช่วยวันที่สิบสี่มิถุนาแล้วก็จะได้เงิน ฌาปนกิจสงเคราะห์ภายในเดือนมิถุนายนปลายเดือนวันที่ยี่สิบกว่าๆทำนองนี้นะครับแต่ถ้า มีการส่งเอกสารทายาทของผู้เสียชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่ส่งไปถึงสมาคมช้ากว่าวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดจะไม่ได้เงินในเดือนมิถุนายนเพราะเขาจะเอาไปเข้าที่ประชุม รอบกรกฎาคมนะครับ ก็จะได้เดือนกรกฎาคมเพราะว่า ใบ ใบแจ้ง ขอรับเงินมาช้านะครับใบ ใบทำเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์ส่งมาถึงสมาคมช้ากว่ายี่สิบแปดพฤษภาคมจะไม่ได้เงินเดือนมิถุนาเขาจะเอาเข้าที่ประชุมรับรองต้นเดือนกรกฎาคมพร้อมกับ พร้อมกับผู้ที่เสียชีวิตในเดือนมิถุนาทำให้ได้ไปรับเดือนทำให้ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ในเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้สำหรับ สมาชิกเสียชีวิตในระหว่าง ก่อนวันที่ยี่สิบแปด ต้องส่งเอกสาร คำขอรับเงินถึงสมาคมอย่างช้าสุดไม่เกินวันที่ยี่สิบแปด จะได้เงินในเดือน มิถุนายนแต่ถ้าช้ากว่าเดือนช้าส่งเอกสารคำขอรับเงินถึงสมาคมช้ากว่าวันที่ยี่สิบแปด จะได้รับเงินเดือนกรกฎาคมเงินสงเคราะห์ ฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของสมาคมแจ้งไปยังทุกจังหวัดให้ทราบ ทั้งหมดก็เป็นสี่ข่าว ที่นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมเพื่อให้อสมรับรู้รับทราบความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมมีอะไรบ้างในช่วงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ